เท้าพี่น,น้องหนิอญญาญะเลยพี่น้องบ้านหายกิโลพี่น้องเอ้ยลงเลยพี่น้องนีง่โอ้โหมาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อพี่น,น้องเลย ดูว่าไล่เติมอยู่พี่หนออะมัดก่อนพี่หนอนี่ทารุ่นรอบเพลนรอบเทียงพี่หนอ มาแบบแอืออะไรเนี่พี่น้องอืาเบิงก่อนพี่น้องจังซีโรดพี่น้องจังซีโรดนี่มือนีง